อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สลาม kepada kanak-kanak yang dikasihi sekalian. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกับคุณครูมัรดีย๊ะเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นคุณครูมีนาเชตสั้นๆมาฝากให้กับเด็กๆด้วยค่ะ นาเชตอะไรกันนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ สลามเมื่อยามพบกัน ตัวฉันให้สลามเธอ เธอยิ้มให้ฉันเสมอ แล้วเธอรับสลาม อัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลาม อัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลาม นาเชตนี้บ่งบอกถึงเวลาเจอกันเราต้องให้สลามกัน แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด เราไม่สามารถที่จะจับมือกันได้ แต่เราสามารถที่จะทักทายกันได้ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี สองค่ะ ซึ่งจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับซูเราะห์และดุอาเช่นเคยค่ะ เป็นซูเราะห์ที่สอง คือซูเราะห์อันนาส ซูเราะห์อันนาสมีทั้งหมด หก อายะห์ด้วยกันค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
ต่อไปให้เด็กๆอ่านตามครูนะคะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลอะอูซุบิร็อบบินนาส มาลิกินนาส إله الناس من شر الوسواس الخناس อัลลซียุวัสวิสุฟีซุดูรินนัส มินัลจินนะติวันนัส ซอดะกุลลอฮุลอาซีม ต่อไป เรามาฝึกฝนการอ่านดุอาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของเรา วันนี้คุณครูขอนำเสนอดุอา หลังรับประทานอาหาร เชิญรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัฏอะมะนา วะซะกอนา วะญะอะลานามุสลิมีน
ให้เด็กอ่านตามครูนะคะ ดุอา หลังรับประทานอาหาร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อัตอามานา วะซะกอนา วะญะอะลานา มุสลิมีน อีกครั้งนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อัตอามานา วะซะกอนา วะญะอะลานา มุสลิมีน อัลฮัมดุลิลลาห์ อย่าลืมให้เด็กๆฝึกฝนท่องจำทุกๆวันนะคะ เพราะอัลลอฮ์จะให้ผลบุญและริสกีให้กับเรา วันนี้ครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อินชาอัลลอฮ์เราค่อยมาเจอกันใน อี พี หน้า วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์